สวัสดีทุกคนผมดังครับ ก็คลิปที่แล้วที่ผมพูดไปถึงเรื่องของ Base Dual iso ของกล้อง Sony a7 Mark สี่ นะครับ วันนี้จะมาต่อให้เป็น EP สอง นะครับ ก็ไปได้ความรู้ใหม่ๆมานะครับ อย่างคลิปที่แล้วที่ผมบอกไปนะครับว่าค่า iso อยู่ที่ แปดร้อย กับ สามพันสองร้อย นะครับ ขอให้ทิ้งความเชื่อนั้นไปก่อนนะ <laughs> ทิ้งความเชื่อนั้นไปก่อน ตัดความเชื่อไปก่อน อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายใหม่ให้เคลียร์นะครับ อย่างแรกนะครับ base iso กับ Dual base iso เนี่ยมันต่างกันนะครับ base iso ก็คือค่าต่ำสุดที่ iso สามารถตั้งค่าได้ครับ ถ้าเป็น S-Log เนี่ยก็คือ แปดร้อย นะครับ ถ้าเกิดเป็น hlg สาม เนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ทีนี้ค่า Dual base iso คืออะไรนะครับ มันก็คือค่าที่ สอง ที่เป็น base iso นะครับ ที่กล้องสามารถจัดการ noise ได้ดีที่สุดนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิด slog สาม เนี่ยจะอยู่ค่าแรกจะอยู่ที่ แปดร้อย ใช่ไหมค่าที่สองนะครับ มันจะคูณ สี่ ครับ หรือก็คือเอา แปดร้อย ไปคูณ สี่ นะครับ มันจะได้ค่า สามพันสองร้อย นะครับ ซึ่งก็ตรงกับคลิปที่แล้วที่ผมบอกไปว่าค่า base iso ของ slog สาม เนี่ยมันอยู่ที่ แปดร้อย ใช่ไหม แล้วก็ Dual base iso เนี่ยจะอยู่ที่ สามพันสองร้อย นะครับ อ่ะ อันนี้คือโปรไฟล์ของ S-Log นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดจะถ่ายในโปรไฟล์ของ เอช แอล จี หรือว่า S cinetone เนี่ย มันก็จะมีค่า iso ที่ต่างกันนะครับ เพราะว่า base dual เออไม่ใช่ base dual เพราะว่า base iso ของโปรไฟล์ เอช แอล จี กับ S cinetone เนี่ยครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับ หมายความว่าถ้าเราเอา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาคูณ สี่ เนี่ย มันจะได้เท่ากับ ห้าร้อย ครับ ก็คือค่า Dual base iso ของโปรไฟล์ hlg สาม กับ s cinetone เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าร้อย ครับ มันจะไม่เหมือนกับ S-Log นะที่อยู่ สามพันสองร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดทุกคนจะตั้งค่านะครับ ก็จะมี สอง ค่า ก็คือค่าแรกอย่าง เอช แอล จี ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นค่าที่สองนะครับ ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย นะครับ ถ้าเกิดทุกคนใช้เป็นโปรไฟล์ของ S-Log เนี่ย ค่าแรกก็จะอยู่ที่ แปดร้อย นะครับ ส่วนค่าที่สองเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามพันสองร้อย นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเป็นอ่ะผมยกตัวอย่างให้ให้อีกหนึ่งตัวอย่าง ก็คือถ้าเกิดเป็น พี พี off นะครับ ค่า base iso ของมันเนี่ยตั้งต่ำสุดได้อยู่ที่ หนึ่งร้อย ใช่ไหม ถ้าเราคูณ สี่ นะครับ มันก็คือ สี่ร้อย นะครับ หมายความว่ามีค่าที่ดีที่สุด สอง ค่าก็คือ หนึ่งร้อย กับ สี่ร้อย นั่นเอง ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Base Dual iso ของกล้อง Sony เอ เจ็ด Mark สี่ นะครับผม ถ้าความรู้นี้ผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมไปดูจากช่องต่างประเทศมา แล้วเขาบอกเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นเป็นการเอาค่าแรกมาคูณ สี่ ก็จะได้ค่า Dual base iso ของแต่ละกล้องอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Drunk Story หน่อยนะครับ เรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปวิดีโอแนวความรู้เกี่ยวกับกล้องแบบนี้นะครับ ผมมีอีกในช่องนะครับ กดเข้าช่องแล้วกดที่ playlist ได้เลยนะครับ จัดเป็นหมวดหมู่มาให้แล้วนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ